ตอนแรกยังไม่กล้าใช้ เพราะว่าก็แอบกลัวอยู่ จนผ่านไปเป็นเดือน 2 เดือนก็แบบเฮ้ยเราจะทนกับค่าส่งที่มันแบบแพงกว่าอีกเหรอในเมื่อเราก็เห็นของเขาว่ามันถูกสวัสดีค่ะ ชื่อจุ๊บแจงเขมจิรานะคะ เป็นแม่ค้าออนไลน์ค่ะ ขายพวกมะขามแช่อิ่ม สินค้าตามกระแสค่ะ มีหน้าเพจค่ะ My Mom Shop แล้วก็ขายผ่านหน้า TikTok ค่ะ ส่งแทบจะทุกที่ในประเทศไทยเลยค่ะหนึ่งเลยค่าขนส่งที่เขาบวกค่าน้ำหนักค่าขนาดกล่องอะค่ะ ก็จะแพงกว่าของ WeShip เสียเวลาต้องไปขนส่งเองด้วยนู่นนี่นั่นค่ะ แล้วก็จะโดนบวกค่าพื้นที่ห่างไกลด้วย 50-60 บาทแล้วแต่บางพื้นที่ค่ะ ถ้ามีข้ามเกาะอะไรพวกนี้ค่ะ ค่า COD ก็จะโดนไป 3% เลยค่ะ โอนช้าค่ะ โอนช้ากว่าของ WeShip เยอะเลย อาจจะรอถึง 2-3 วันอะไรอย่างเงี้ยค่ะวันนั้นเรานั่งเล่น Facebook อยู่ค่ะ แล้วก็เลื่อนไปเจอของ WeShip ขึ้นมาค่ะ เราก็เลยลอง ตอนแรกยังไม่กล้าใช้ เพราะว่าก็แอบกลัวอยู่ แล้วก็เลยลองทักไปถามแอดมินดูในเพจ แล้วเขาก็ให้ลองสมัครมาครั้งแรกก็ยังไม่กล้าใช้ จนผ่านไปเป็นเดือน 2 เดือนก็แบบ เฮ้ย เราจะทนกับค่าส่งที่มันแบบแพงกว่าอีกเหรอ ในเมื่อเราก็เห็นของเขาว่ามันถูก มันเริ่มต้นแค่ 19 บาทเอง ก็เลยว่าอ่ะ ลองทักเข้าไปในไลน์อีกรอบนึง แล้วก็ลองใช้งานดูค่ะมีน้องแอดมินนะคะช่วยตอบทุกปัญหาที่เราสงสัยในทุกตัวระบบอย่างเช่นใช้งานตัวไหนไม่เป็นหรือหาอะไรไม่เจอเขาก็จะคอย support ให้ตลอดถามแล้วก็ตอบไวด้วยค่ะตอนหลังๆนี้จะมีตัวเปรียบเทียบราคามาพอเราใส่ขนาดกล่องขนาดไซส์เข้าไปเขาก็จะมีปุ่มคำนวณราคาเขาก็จะขึ้นมาของแต่ละขนส่งให้เลยให้เปรียบเทียบแล้วเราก็สามารถเลือกใช้คลิกตรงนั้นแล้วมันก็เปลี่ยนขนส่งหลักให้เลยค่ะโหสะดวกสบายมากขึ้นเลย ประหยัดงบประมาณลงค่ะ จากที่เคยส่งของแพงๆก็ส่งถูกลง เราก็จะได้กำไรเยอะมากขึ้นค่ะ ก็ไม่ต้องเสียค่าพื้นที่ห่างไกลด้วย เพราะทาง WeShip เขาออกให้ เขารับตั้งแต่1กล่องขึ้นไป ไม่จำเป็นว่าต้องมียอดขายเยอะๆ ก็สามารถใช้บริการได้ COD ก็ถูกลงค่ะ เหลือแค่ 2% แล้วก็ได้เงินไวขึ้น ถ้าสมมติลูกค้ารับสินค้าวันนี้พรุ่งนี้ก็เข้าแล้วค่ะ ก็อยากจะเชิญชวนพี่น้องพ่อค้าแม่ค้าด้วยกันนะคะ มาลองใช้ระบบ WeShip ดูนะคะ WeShip ไม่ใช่แค่ระบบขนส่งค่ะ แต่ก็ยังช่วยเราในเรื่องจัดการสต็อก มีขนส่งให้เราเลือกมากมายนะคะ แล้วก็ถ้าเรายังใช้ระบบไม่เป็นกลัวปัญหาอื่นๆนะคะ ก็มีทีมงานช่วย support เราอะค่ะทำให้ชีวิตแม่ค้าพ่อค้าอย่างเราอะค่ะ สะดวกสบายมากยิ่งขึ้นนะคะ มีเวลาไปดูแลลูกได้อีกนะคะ หรือว่ามีเวลาไปทำอย่างอื่นได้ค่ะแล้วก็สุดท้ายเลยขอฝากร้านแจงไว้ด้วยนะคะ เพจนะคะ Mom Shop ค่ะ แล้วก็ผ่าน TikTok Shop นะคะ แจงจี้แม่ค้าตัวน้อยค่ะ อย่าลืมแวะมาลองใช้ระบบ WeShip กันด้วยนะคะ จะได้สะดวกสบายกันยิ่งขึ้นค่ะ ขอบคุณค่ะ